สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นบทที่2นะคะของ สาระชีวะเพิ่มเติมหัวข้อสุดท้ายแล้ว พี่จะพามาพูดถึงเรื่องของเอนไซม์ เอนไซม์เนี่ย ยังจำได้หรือเปล่า ที่เคยพูดไปว่ามันเป็นสารประเภทไหน เป็นเอนไซม์เนี่ยเป็นสารประเภทโปรตีน แล้วก็อาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆก็ได้ มันไม่ได้จำเป็นต้องมีโปรตีนอย่างเดียวนี่ใช่ไหม อย่างเช่นมันอาจจะมีเป็นไอออน อย่างเช่นเป็น ซิงค์ไอออน หรือว่าคลอไรด์ไอออน แล้วก็อาจจะมีวิตามิน ข้อที่2หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือ การเร่งปฏิกิริยาเคมีให้เร็วขึ้น ปฏิกิริยาเคมี โดยวิธีที่มันเร่งเนี่ย มันจะใช้วิธี ลดพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยา ลดพลังงานกระตุ้น จำได้หรือเปล่าว่าพลังงานกระตุ้นมันคืออะไร มันก็คือ EA ที่ห้อยอยู่อย่างเงี้ยที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือ สมมติที่มีกราฟ ใช่ไหม แกนตั้งเป็นพลังงานและแกนนอนก็คือเวลาหรือว่าการดำเนินไปของปฏิกิริยา สมมุติอย่างนี้ อันนี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนใช่ไหมแล้วก็มี EA ก็คือเท่านี้ การที่เราใส่เอนไซม์เข้าไปอ่ะ จะทำให้กราฟกลายเป็นแบบนี้ มันก็จะลดลงมา เช่นตอนแรกสมมุติว่าเราเคยมี EA เท่านี้ใช่ไหม แล้วเราใส่เอนไซม์เข้าไปแล้วเราก็เหลือ EA อยู่สมมุติเหลืออยู่เท่านี้ ปฏิกิริยาของเราก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเราอะ ใส่ พลังงานเข้าไปในปริมาณที่น้อยลงแต่ว่าเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นี่คือ EA ใหม่ของเรา แบบนี้ ก็คือการหดสายจากอันนี้เหลือเท่านี้แบบนี้นั่นเอง โอเค ทีนี้เราจะต้องมารู้ในเรื่องของ การทำงานของมันว่า เอ๊ะ เอนไซม์มันทำงานยังไง โอเค หัวข้อที่3เนาะ เป็นเรื่องของการทำงาน เดี๋ยวพี่ขอวาดรูปเอนไซม์ของเราหน่อยเนาะ มันก็จะเป็นก้อนโปรตีนใช่ไหม ก็ขอวาดเป็นก้อนๆแบบนี้ แล้วก็มีช่องๆแบบนี้ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็เป็นช่องสามเหลี่ยม ขอวาด3ตัวหน่อย โอเค ทีนี้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เห็นไหมที่เป็น เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เราจะเรียกมันว่า เป็นบริเวณเร่ง เอนไซม์ทุกตัวก็จะมีบริเวณเร่งของมัน ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ active site บริเวณเร่งเนี่ยก็คือบริเวณที่จะให้สารตั้งต้นเข้ามาจับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยเนี่ยสารตั้งต้นก็จะเข้ามาจับ ที่บริเวณเร่งอ่ะ มันจะจำเพาะกับสารตั้งต้น ก็คือว่า ไม่ใช่มีเอนไซม์ตัวนี้แล้วแบบสารตั้งต้นตัวไหนจะเข้าก็ได้เข้าใจปะเพราะว่า เนี่ยบริเวณเร่งมันก็คือการจำเพาะนั่นแหละ ต้องเป็นสารที่มีรูปร่างแบบนี้นะถึงจะเข้าได้ สารที่มีรูปร่างแบบนี้ สารที่มีรูปร่างอื่นเนี่ยก็จะเข้าไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่า แต่ละปฏิกิริยาเนี่ยก็จะมีเอนไซม์ที่ใช้เร่งเนี่ยแตกต่างกันออกไป โอเค ถ้างั้นพี่ขอว่าเป็น substrate ของเราเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นตัวที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ substrate ก็คือสารตั้งต้นเนาะ เมื่อ substrate มาเข้าใกล้ active site เนี่ย มันจะเกิดการเหนี่ยวนำให้ active site พอดีกับตัว ของมัน งงไหมเมื่อกี้พี่บอกว่ามันจำเพาะกับสารตั้งต้นแล้วทำไมยังต้องมาเหนี่ยวนำให้มันพอดีกับตัวอยู่ล่ะ เพราะว่า สมมุติ อันนี้นะ สมมุติอันนี้เป็นเอนไซม์แล้วพี่ก็มี substrate คืออันนี้นี่ชี้นี่คือ substrate ทีนี้มันก็เข้าไป คือจริงๆมันก็พอดีแหละ พอดีก็คือเข้าได้ แต่ว่าการที่มันเป็นเหนี่ยวนำก็จะทำให้แบบมันกระชับ แล้วก็แน่นขึ้นแบบพอดีมากขึ้น อย่างเช่นแบบมันจะปุ๊บเข้ามาอย่างนี้ จากตอนแรกเข้าไปอย่างนี้ นี้ปุ๊บ ก็คือการทำให้มันพอดีกับตัวของมันมากขึ้น แบบนี้ เขาจะเรียก ไอการที่มันเป็นเหนี่ยวนำอ่ะเขาก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมามันชื่อทฤษฎีว่า induced fit theory โอเค induce เนี่ยก็แปลว่าเหนี่ยวนำมันใช่ไหม induce fit ก็คือเหนี่ยวนำให้มัน fit ก็คือเหนี่ยวนำให้มันพอดี โอเคทีนี้มันก็เข้าไปแล้วเข้าไปอยู่ในนี้แล้ว นี่ก็คือ substrate เข้าไปอยู่ใน active site ทีนี้เอนไซม์ก็จะเริ่มทำงานแล้ว ก็คือมันก็จะเปลี่ยนจาก substrate เป็นผลิตภัณฑ์ สมมติผลิตภัณฑ์ของเราเป็นสีเขียวมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นี่ก็คือเปลี่ยนแล้ว หลังจากที่มันเปลี่ยนเสร็จแล้วมันก็จะปล่อยผลิตภัณฑ์ออกมาข้างนอก ก็คือเสร็จแล้วนี่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ โอเค แล้วตัวเอนไซม์ล่ะมันก็จะกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิม คือหลังจากปล่อยออกมาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเดิมโดยที่ปริมาณ คุณภาพ Active Site รูปร่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่า ทำไมเอนไซม์น้อยอ่ะถึงเร่งปฏิกิริยาได้ปริมาณมากเพราะว่า มันไม่ได้ใช้แล้วหมดใช่ไหมมันใช้แล้วมันก็ยังเวียนกันใช้ต่อไปเรื่อยๆ โอเค และที่เราต้องรู้เกี่ยวกับบริเวณเร่งเพิ่มเติมหน่อยก็คือว่า เอนไซม์บางชนิดอ่ะ มันจะเร่งปฏิกิริยาย้อนกลับได้ ก็อย่างเช่นอันนี้มันทำสีน้ำเงินเป็นสีเขียวใช่ไหมถ้าเร่งปฏิกิริยาย้อนกลับได้ก็คือ เอาสีเขียวใส่เข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นสีน้ำเงินก็คือวนย้อนแบบนี้ ข้อที่2ก็คือ เอนไซม์บางชนิดเนี่ยมี active site มากกว่า1ตำแหน่ง ก็คืออาจจะมีอย่างอื่นด้วยแล้วก็สามารถเร่งปฏิกิริยาอื่นได้ ใช่ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค หัวข้อต่อไปที่ควรจะรู้นะคะก็คือเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์ อันนี้หัวข้อที่ 4 เนาะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำงาน ของเอนไซม์ ที่เรารู้กันแล้วก็ย้ำบ่อยมากเลยว่าเอนไซม์เนี่ยมันคือโปรตีน และโปรตีนที่เรารู้กันเนี่ยโปรตีนมันก็จะมีการเสียสภาพได้ถูกไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าโปรตีนเสียสภาพก็คือเอนไซม์เสียสภาพก็ทำให้มัน ทำงานได้ไม่ดีหรือว่าทำงานไม่ได้ ก็จะมีอยู่ 4 ปัจจัยด้วยกันก็คืออย่างแรกก็คืออุณหภูมิ เอนไซม์ที่ต่างกันเนี่ย ก็จะทำงานได้ดีในอุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นเอนไซม์ในแบคทีเรียของน้ำพุร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ทนอุณหภูมิได้สูงมากแบบเยอะๆแต่ว่าสมมุติเราเป็นคนใช่ไหมอุณหภูมิปกติของเราก็ประมาณ37องศา เราก็จะทำงานได้ดีในอุณหภูมิประมาณแบบ35ถึง40อะไรอย่างเงี้ย ส่วนแบคทีเรียน้ำพุร้อนก็จะสูง โอเคอันต่อไปก็คือความเป็นกรดเบส ก็จะต่างกันอีกแล้วอย่างเช่น เอนไซม์ในกระเพาะอาหารเราเนี่ย ก็จะทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นกรด ดังนั้นในกระเพาะอาหารเราเนี่ยก็ต้องมีการหลั่งน้ำย่อยก็คือมันจะหลั่ง น้ำ HCl ออกมาเพื่อทำให้ในกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นกรดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเอนไซม์ก็จะสามารถทำงานได้ดี ข้อที่ 3 ก็คือความเข้มข้น ของสารตั้งต้น ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเนี่ยก็คือว่า ถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นเนี่ยก็จะทำให้มันทำงานได้เร็วมากขึ้น ในหนังสือเขาก็จะมีกราฟอย่างนี้ให้ก็คือเป็นกราฟ ความเข้มข้น สารตั้งต้น อันนี้คืออัตราการเกิดปฏิกิริยา กราฟของมันก็จะเป็นแบบนี้ ค่อยๆเพิ่ม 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 แล้วก็ค่อยๆคงที่ เห็นไหม ความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย อัตราก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย แบบนี้ ข้อต่อไปข้อสุดท้าย ก็คือ ความเข้มข้นของเอนไซม์นั่นแหละ แบบนี้ ถ้าความเข้มข้นของเอนไซม์มากขึ้นเนี่ย มันก็จะ ทำให้ปฏิกิริยามากขึ้น อัตราการเกิดปฏิกิริยามากขึ้นก็คือเหมือนกราฟนี้เลยแบบนี้ โอเค นี่ก็คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์เนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ เป็น เอนไซม์แรกๆเนาะที่มันจะ พูดในหนังสือกระทรวงไว้ ก็จบแค่นี้ค่ะ
ต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ